วิธีปฏิบัติตอนเช้า ที่หลวงพ่อเคยแนะ ตี 2หรือตี 3ตื่น แล้วนั่งสร้างจังหวะเดินจงกรม ตีละครั้งโป้ง ขึ้นมาเขาเดินจงกรมอยู่ที่แล้ว คนใดขี้เกียจขี้คานปฏิบัติบ่ก้าวหน้า มีแต่เว้าและอยู่สันบ่ ก้าวหน้า คนใดรักการรักงานรักหน้าที่ ปฏิบัติธรรมะก้าวหน้า หวังฟื้นฟูตัวเรา หวังฟื้นฟูครูบาอาจารย์หวังฟื้นฟูคำสอนของพระเจ้าจึงว่าคนคนนั้นรู้จักเคารพสถานที่ คนคนนั้นรู้จักเคารพตัวบุคคล ที่จริงแล้วคนคนนั้นแหละเคารพตัวเองเพราะบ่ละเลย บ่ปล่อยปละหน้าที่ตัวเอง ปฏิบัติธรรมะก็ก้าวหน้า ตอนแรงมากแบบนี้ พอสมควรเราก็จะอาบน้ำ อาบน้ำมาแล้วเขาก็มาห่มเสื้อ ห่มผ้าปิดผ้า มานั่งสร้างจังหวะเดินจงกรม ได้เวลาแล้วเอาทีละครั้งพันหมู่ คือว่าคนนั้นรักการรักงานรักหน้าที่ รักตัวเอง บ่เป็นหมาหลอกเจ้า หมาหลอกเจ้านี่เขาว่ามีแต่เว้าบ่เฮ็ดบ่ทำมีแต่ความขี้เกียจขี้คร้าน ปฏิบัติธรรมะบ่ก้าวหน้าผู้นั้น ถึงเขาจะว่าเขาก้าวหน้าก็บ่ก้าวหน้า เขาให้ตามหน้าที่ของเขาแล้ว มู่ถึงว่าจะบ่ก้าวหน้าก็ก้าวหน้าเพราะ ทำตามหน้าที่ อันนี้เป็นว่าเป็นนักปฏิบัติแท้ บ่เป็นคนพูดมากบ่เป็นคนคุยมาก เป็นคนทำการทำงานมากเป็นว่าเชื่อฟัง เคารพ เชื่อฟังคำแนะนำของครูบาอาจารย์ แล้วก็เชื่อฟัง ตัวเองคิดตัวเองเห็นเป็นว่าการปฏิบัติธรรมะของพวกเรา ต้องพยายามทำกันจริงๆจังๆทีนี้เพราะว่า คนที่ผมฝึกออกมาเอามาสอน บ้านบุหมแหลก ตายกันไปหลายคน ย้ายออกมาอยู่ป่าพุทธยาน มาฝึกอยู่ที่ตรงนี้ พวกนี้ก็ดีขึ้นมา พอดีย้ายออกจากนี้เนี่ยไปทางอื่นมีแต่เว้า การสอนจริงบ่มี มีน้อยที่สุด เพราะคนมันตายเป็นพวกแล้วก็สึกเป็น พวกบ้านบัวหอมเขาเจ้าบ่ได้บวชก็มีเขาเจ้าก็เว้าธรรมะอยู่บ่เสาจากเทือ คนที่รู้แท้ๆ คนที่รู้น้อยๆกับบุตรเด็กก็จืดไปจางไปมัดนี่ บัดนี้ต่อออกมาอยู่ป่าพุทธญาณเนี่ยคนอยู่ป่าพุทธญาณนี่หมู่ไออิน หมู่มหาบุตรทองหมู่เพื่อนจานเขียนหมู่คุณ คำพันธ์หมู่นี่แหละ ยังมั่นคงอยู่สึกออกไปแล้วก็ยังมั่นคงอยู่ แล้วก็น้อย บัดนี้ออกจากนี้ไปแล้วไปสอน สึกออกไปแล้วบัด <laughs> มันบวชเข้าไปในหัวใจได้มันบวชสุดนะเพราะว่า บ่ได้สอนกันมา มีแต่ว่าให้ฟังจำไปอันนั้น ได้ปริมาณมาก คุณภาพมีน้อย บัดนี้เราจะฝึกเอาคุณภาพ บ่แม่นฝึกเอาปริมาณ คนใดที่ค้านเราจะซื้ออยากให้มี คนใดบอกเคารพเชื่อฟังแล้วผมอยากให้มี เพราะมันกี่สถานที่ มันเปลืองสถานที่เปลืองฟืนเปลืองไฟ เปลืองที่อยู่ที่อาศัย มัน เปลืองอะไร เขาเอาคนดี คล้ายๆคือหมักขี้หนู เม็ดเดียวนึงมากินเผ็ด มักเผ็ดเมื่อยังง่ายในละลาย แต่มันบ่เผ็ดนี่ จึงว่าเนนก็คือกัน พระก็คือกัน แม่ออกแม่ตนก็คือกัน ต้องปฏิบัติให้มันรู้แท้ๆ อันนี้เป็นสูตรสำเร็จเบื้องต้น